สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดนางรม อากาศดีค่ะวันนี้แดดออกมากับแม่ขวัญและน้องใหม่ จัดไปน้องใหม่
เนี่ย
แก่แล้ว
แม่
มีแก่แล้วด้วย
ว่า
โดนมา
โอ้
อู้แดงอันนั้นน่ะ
โอ้โห ดูนู่นข้างใต้ก่อนฝั่งโน้นก็เยอะนะ แล้วก็ฝั่งนี้จุ่ม
วันนี้ก็ว้าวเบา
ว้าว
ว้าวเบา
ๆ วันนี้ว้าวเบาๆ ไม่ค่อยอลังการแต่ก็
ๆอลังการแต่ก็โอ้โหแต่เก็บกันขึ้นอยู่นะเนี่ย
แต่ก็ แต่ก็โหอยู่นะ
อืม
อุ้ยอุ้ยบนนู้นน่ะอุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เนี่ยเห็นว่า
อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เป็นอีกรอบ
อุ้ยขอนบินอยู่ค่ะบินอยู่บินอยู่
ของบินอยู่นะทุกคน โอ้แต่เนี่ยดูแห้ง พวกอยู่ข้างบนนี่แห้ง แถวนี้เขาอยากอยากอยากบานนะ
ไม่มีลาค่ะอันนี้กำลังกำลังสวย เก็บมาก่อนนะเดี๋ยวตัดขาทีเดียว วันนี้เน้นดอกสวยนะดอกสวยดอกไม่มีราดอกอ่อน โหใครเนี่ย บิดรถดังมาก เสียงดังมากได้ยินถึงในป่าเลย นี่สวยมากอย่างหนาค่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้อย่างหนานะ รู้สึกว่าเห็ดนางรมเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้คนมาอยู่ใกล้นะ ก็คือถ้าลองมาอยู่ใกล้มันแล้วเนี่ย มันจะแกนละมันไม่โตละต้องเก็บ อันนี้ยังไม่มีลานะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่แก่เอาค่ะ
บอกไปไม่ได้
ตรงนี้ก็เยอะนะมาเด้อ เก็บตามอัธยาศัย ใครอยากได้ ช่อไหนก็เด็ดไป อลังการมาก มันไม่ได้ขึ้นเป็นพืชเป็นแพรเหมือน เหมือนครั้งก่อนแต่มันสวยนะรอบนี้รู้สึกว่าเห็ดสวยกว่าเดิม แล้วก็ใหญ่กว่าเดิม ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเก็บมาดู เอออันนี้ลาเริ่มมาแล้วเห็นไหมจุดขาวๆเนี่ยลา
ต้นนี้
มาแล้วเก็บเลยเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแกนอยู่ดีนะดอกเล็กดอกน้อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็แกน
ฝั่งนี้สวย ต้น
รุ่นนี้ออกสีเทานะสวยมาก โอ้โหตรงนู้นก็สวย ปีนละค่ะปีนละ
ตัวไหน
อันนี้ดอกจากครั้งก่อน เน่าๆเนี่ย โหงามมาก สวยมาก
โอ้โหดูดูช่อนี้ ดูช่อนี้นะอลังมาก
โอ้อันนี้ก็สวยเนี่ย โหสวยมากค่ะรุ่นนี้สีเทาค่ะขอบอก อือหือ ช่อนี้สุดยอดอะ สุดยอดค่ะสวยมากเลย นี่
ว้าวมาฝั่งนี้ใช่
โอ้โหเห็ดนางงาม
อะไร
สวยมากค่ะเนี่ย
แข็งเลย ไปดูนู่น ขอนบินว่าไม่บินก็บินอยู่นะทุกคน
บินอยู่นะบินอยู่นะ
บินอยู่นะ
บินอยู่ค่ะบินอยู่ กลุ่มนี้รู้สึกเริ่มแก่แล้วเนี่ย อันนี้รู้สึกเริ่มแก่นะแผงนี่ เอออันนี้ลาเริ่มมา เห็นไหมจุดขาวๆเนี่ยลาเริ่มมา ไม่ไม่เอาหรอกเด็ดมันออกมา
อืมที่เขาก็เหี่ยวๆแล้วก็
เอออันนี้ลายังไม่มา
แล้วก็อ่อนด้วย
นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้โอเค อันนี้โอเคเลย อันนี้ก็โอเคเลย ดูจากด้านบนเนี่ยจะรู้เลยว่ามีลาหรือไม่มี เห็นไหมอันนี้ลาเริ่มมา อันนี้ก็โอเค
โคตรว่า
มาเป็นแผงเลยค่ะรุ่นนี้ โอเคค่ะยังไม่มีลา เห็นไหม สวยอะ เพิ่งเข้ามาเองเต็มตะกร้าละจะเต็มตะกร้าละ
จ้ะเดี๋ยวไปเก็บข้าง ฝั่ง
สวยมาก สวยมากๆค่ะ
นู้นก็ลัง นะ ฝั่งนู้นก็ลัง
โอ้ยแถวนี้ก็อลังเด้อ โอ้โหรอบนี้เห็ดสวยกว่าครั้งก่อนค่ะ สวยกว่าเยอะเลย ดอกใหญ่ดอกสวย รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ขึ้นถี่เกินน่ะเขาจะสวยกว่านะ เพิ่งเข้ามาเองอ่ะจะเต็มตะกร้าแล้ว โอ้ย เปื้อนอะไรไม่รู้ โอ้เพิ่งเข้ามาจะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ไม่ได้โม้ค่ะมันจะเต็มแล้วจริงๆ เอาตะกร้ามาใบเดียวด้วย
เชื้อไว้แถว คอนแถวบ้านแก
จองกันคนละขอน จองกันคนละขอนเลยครับงานนี้
เชื่อ เห็นว่า เสีย
โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากช่อนี้ ใหญ่มากใหญ่มาก ยังไม่แก่ด้วย ไม่มีลา วันนี้เก็บมาก่อนไปทำที่บ้านค่ะ นี่ มาช้าไปหน่อย ลามาแล้วเห็นไหม เออ มาละ ลาไม่เอาไม่เอา เอาดอกอ่อนมาแล้วกัน ดอกอ่อนก็เป็นแสน แสนค่ะ อ่ะ มา มาใกล้มันแล้วต้องเด็ดมาเลย ไม่งั้นมันก็จะแกน มันจะเน่า มันจะแกน ถ้ามาอยู่ใกล้มันแล้วไม่เก็บมันก็จะแกนอยู่ดี เก็บมาเลย ช่อนี้ล่ะ อันนี้ ไม่มีลาค่ะ สวยมาก นี่แน่ จะเต็มตะกร้าแล้ว เราดอกอ่อนมา เนี่ย มันต้องรุ่นเนี่ยถึงจะอร่อย เอ๊ะ เรามายืนอยู่รังแตนหรือเปล่า เรามาเหยียบรังแตนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันมีเสียง แตนบินกันให้ว่อนเลย โอ้ย โอ้ย โดนแตนต่อย โดนแตนต่อยอ่ะ โดนแตนต่อยอ่ะ ไปสงสัยพี่ไปเหยียบรังแตนอ่ะ อืม สงสัยพี่เหยียบรังแตน รุ่นนี้หนา สีเทาด้วย โดนยัง เราก็โดนไปดอกหนึ่ง <laughs> แม่ขวัญโดน ตาคิวแม่ขวัญโดนมั่ง บอกแล้วมีรังแตนอย่าไปเหยียบ เออ นั่นแหละเราเหยียบเราโดนเรียบร้อย <laughs> โดนกันทั่วหน้าคนละดอก เหยียบรังแตน วันนี้มันไม่เป็นพึบนะ แต่ว่าสวยค่ะ สวยกว่าครั้งก่อน โอ้ย เกิดตรงซอกเนี่ย มันไม่ค่อยอยากจะหลุดเลย แตกเลยดูดิ
สวยปะ
อืม ดึง ยากมากเลย มันเกิดตรงซอก
ยุงกัดหัว
โอ้โห เห็ดเละเลย เห็ดเละเลย โอ้ยเมื่อกี้ขวัญได้ยินใช่ไหมตอนไปเหยียบโดนรังของมันอะ
นั่นแหละเราก็ไปซ้ำหมวงซะไง
เออมันบินกันให้ว่อนเลย
นั่นแหละมัน
อืม
มันรอตอดเราอยู่ไง แดนพวกนั้น
เราก็โดนไปเรียบร้อยหนึ่งดอกก็เลยรีบถอยไง
เราก็โดนไปหนึ่งดอก ว่ากระดอกซ้ำจัง
จะไปทำที่บ้าน
ไม่เป็นไร ก่อน แทนตรงนี้นะ ฮะ แม่ถ่ายก่อนไหม
ล้นตะกร้าค่ะ
โอ้โห กินกันอยู่ตรงเนี้ย กินกันหมดเลยหรือข้างหลัง
ล้นตะกร้าแล้วเนี่ย
อยู่อยู่กินได้อะ
นี่ฝั่งนี้เต็มเลยขวัญมองจากตรงเนี้ย
เห็นแล้วไง
อ่าเน่าเหรอ
เห็นแล้วไงเรามาใส่ฝั่งนี้ไงลูก
อ๋อ ไหนดูตะกร้าใหม่ดิ อันนี้ของน้องใหม่
ยากนักตรงนี้
อืมบางช่อก็ ติดแน่นเลยนะ
อืม มันชอบผลิตให้
อืม อืมอลังอลัง
นะ
ใหม่ก็จะเต็มแล้ว ไปดูตะกร้า ตะกร้าแม่ขวัญล้นเรียบร้อย ไอ้ขอนข้างล่างนู่นอะไปดูมายังขวัญ
ไปดูมาแล้วหนึ่งขอน
เหรอ
เนี่ยจะไปดูนะ ผลวิจัยวันนั้นยังไม่รู้ ฝั่งนี้เหมือนจะเน่าเลย
อืม เออใช่เพราะว่า มัน มันคงจะโตมาได้สักระยะแล้วไงและอีกอย่างหนึ่งอะฝนมันมาไม่หยุดเลยไงมันเลยเน่าเร็ว อันนี้ลาเริ่มเยอะละไม่เอา อ่อนๆค่ะนี้ กาล้นค่ะ สวยงามค่ะสวยงาม โอ้โหสวยมากเลย เหมือนดอกไม้ อือหือ อือหือ อือหือโอ้ยหล่น หล่นค่ะหล่นอ่ะ เรียบร้อยค่ะ ตะกร้าล้นแล้วล้นอีก คงพอแล้วค่ะ ใส่ไม่ได้แล้วล้น ผลงานวันนี้ค่ะ หนึ่งตะกร้าล้นสวยทุกดอก ไปยังไปยัง คนละหนึ่งตะกร้าล้นค่ะ ไปค่ะกลับบ้านพอใจแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มันเป็นลานั่นน่ะขาวๆนะ
หนูว่าหนูจะทิ้งมันไงหนูก็เลยว่าเก็บมาถามพี่ก่อน
ดมดมก่อนดมถ้ากลิ่นไม่โอเคแสดงว่า ไม่โอเคดมสิถ้าเกิดว่ามีลาเนี่ยกลิ่นมันจะไม่โอนะ เอออันนี้กลิ่นไม่เท่าไหร่
หนูก็ไม่กล้าไม่กังวลเพราะมันอยู่ข้างล่างไง
อืม ผลงานคนละหนึ่งตะกร้า
สวยจน
สวยทุกดอกวันนี้สวยเลือกได้
งามแต้งามว่าจ้ะ
อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือแต่กลับไปทำความสะอาด